สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับพี่นะตามคำสัญญาเลยนะ วันนี้มีพระ หลักร้อยนะ ก็มีตั้งแต่400-500ขึ้นไปนะมีตั้งแต่400-500ขึ้นไปนะเดี๋ยววันนี้ก็ผมไม่ได้เรียงนะต้องขออภัยนะไม่ได้เรียงเดี๋ยวเริ่มจากองค์แรกกันก่อนเลยนะพี่นะเริ่มจากองค์แรกกันก่อน ไม่ได้เรียง อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะเป็นพิมพ์พระรอดเนี่ยอันนี้คือคัดออกมาเลยนะ เนี่ยคัดออกมา นี่สวยด้วยนะบอกเลยว่ายังสวยเลย นี่พิมพ์นี้นะ หลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดนะพิมพ์พระรอด องค์นี้เอาเบาๆนะเอาเบาๆเอา500 บาทพอนะรวมส่งนะเก็บเงินปลายทางก็รวมส่งนะครับพี่นะแต่ว่าสำหรับผู้ที่ซื้อขายครั้งแรกโอนเงินก่อนนะ นะพิมพ์พระรอดนะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์พระรอดนะ ดูไข่นะดูไข่ นี่ ไข่นะดูนะฮะมวลสารต่างๆนี่เขาเอามารวมกันไว้ตรงนี้เลยนะ อันนี้500 บาทนะอันนี้คนละชุดกับ ที่ผมมาขายเมื่อวันอาทิตย์วันจันทร์นะคนละชุดกันนะฮะอันนี้คนละชุดกัน นี่อันนี้เพิ่งคัดออกมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะมี อาจจะมีกระเทาะตรงนี้นิดนึงเห็นไหมกระเทาะออกนะเราเนี่ยพระหลักร้อยหลักย่อยเราก็พูดตรงๆนะพี่นะอาจจะมีกระเทาะตรงนี้นิดนึงแต่ไม่หักไม่คือพูดง่ายๆคือไม่มีผลอะไรเลยนะทำให้เรามองเห็นเนื้อในได้ง่ายขึ้นด้วยนะเห็นไหมว่าเนื้อด้านในเนี่ยขนาดกระเทาะตรงนี้เนี่ยนะอย่างนั้นเลยแล้วเสมอ กับผิวนะฮะไม่มีการแบบบ่ำลงไปอะไรลงไปน่าเกลียดนะอันนั้นนะฮะเนี่ยอย่างนี้ถือว่าสวยอยู่นะฮะเอา500 บาทนะสำหรับพิมพ์นี้นะฮะ นี่ องค์นี้นะ เป็นเตารีดนะ นี่นะดูมวลสารเห็นไหมวิบวับวิบวับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขายัดอะไรไปบ้างนะในเรื่องของมวลสารต่างๆเนี่ย บินนิดเดียวนะมีรอยบินนิดเดียวนะเนี่ยผมเนี่ยเอาพูดง่ายๆ ที่ผมขายได้อยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเราจริงใจกับลูกค้าบินแล้วก็บอกบินจริงๆเอามือเนี่ยเอามือปิดอย่างเงี้ย ขายไปไม่รู้เรื่องเลยก็มีนะฮะแต่เราบอกว่ามันมีบินนิดเดียวแต่มันนิดเดียวจริงๆนะฮะ เนี่ยมันนิดเดียวจริงๆมันไม่มีผลอะไรเลยนะ นี่แบบนี้นะฮะสวยๆองค์นี้เอา700นะพี่นะองค์นี้เอา700 บาทนะองค์นี้เอา700 บาทถือว่าเป็นพระ ฟอร์มสวยคมชัดลึกนะ เอา700 บาทผมบอกราคาพระทุกองค์ไว้แล้วนะครับรบกวนทุกท่านนะฮะเวลาปิดพระเอาเรื่องของราคาพระไม้ผมด้วยเนาะจะได้จบทีเดียวเนาะจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูราคาอีกทีหนึ่งเนาะครับนะ สำหรับพิมพ์นี้นะอันนี้เป็นพิมพ์ปืนแตก หิ่งหิ่งเลย อันนี้หิ่งหิ่งเลยนะ พระเนื้อหิ่งหิ่งเลยนะไม่ผ่านการใช้งานนะถ้าผ่านการใช้งานนี่จะใส นิ่งเลยนะ นี่ปืนแตกวัดคงคารามนะเอา700 บาทนะ700 บาท อันนี้เป็น เหรียญนะอันนี้เป็นเหรียญ126นะ126นะ อันนี้ก็เอา700 บาทนะเอา700 บาทกันนะ126เหรียญพ่อร5นะเหรียญพ่อร5อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทิม ผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทิมเอา300นะเอา300นะ เอา300อันนี้เป็น ลงยานะเม็ดแตงนะเอา300เหมือนกันนะ300นี่รวมส่งนะพี่นะ300นี่รวมส่งให้นะ ถูกมีแพงมีนะครับพี่นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อันนี้โหเก่ามากอ่ะนะเก่าจริงๆฮะเก่าจนไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพี่ นี่ เก่าเก่าจริงอันนี้นะ นี่ บอกเลยใครดูพระ สายนี้ไว้นะไม่ควรพลาดเลยนะพระสายนี้นะ อันนี้เก่าจริงๆบ้านบ้านจริงๆนะบ้านจริงๆเลย นี่ เหรียญรุ่นแรกนะของ หลวงพ่อเดิมนะเหรียญรุ่นแรกนะ เอา800พอนะเอา800พอ อย่างเงี้ย ไม่รู้จักไม่รู้ที่อ่ะนะแต่เงี้ย คือผมไม่ได้ search ดูที่นะไม่ได้ search ดูที่ พระงี้เรียกว่าพระอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ นะออกแนวเป็นพระกริ่งพระชัยวัฒน์นะผมรู้สึกผมจะมีอยู่ 2-3 องค์หรือไงพระเล็กๆแบบเนี้ย นะ เนี่ยองค์เนี้ยเอา500 บาทองค์เนี้ยเอา500 บาท อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะแท้ดูง่ายเลยแต่ที่ไหนไม่รู้นะ อันนี้แท้ดูง่าย ผมว่าซื้อจริงๆราคา500ไม่น่าจะซื้อได้พี่นะเอาเรื่องจริงนะ เนี่ย องค์เล็กๆเนี่ยดูถูกนะฮะบางองค์เป็นหมื่นเลยนะ เอา500พอนะเอา500พอ เนี่ยอันเนี้ยเป็นพวกเหมือนน้ำเต้าเอียงพวกอะไรสักอย่างนะอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นตะกั่วรองพิมพ์นะเป็นตะกั่วรองพิมพ์ อย่างนี้เอา300พอนะเอา300นะแคปเรื่องของราคามาด้วยนะฮะ องค์นี้ก็จะเป็น แนวเดียวๆกันเลยนะฮะแนวเดียวๆกันแต่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ อย่างนี้ก็เอา500 บาทนะเอา500 บาท นะอย่างนี้ก็เอา500 บาทนะฮะ มีหลายราคาเนาะผมก็ต้องตามไปนะอันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะหลวงปู่บุญหรือว่าเดี๋ยวนะนึกก่อน นึกชื่อไม่ออกนะเพราะว่า มาถึงก็ใส่เลยเหมือนกันนะฮะ วันนี้ Google มันปรับไอ้นั้นใหม่ ปรับรูปแบบการค้นหาใหม่ เลยงงๆเลย เดี๋ยวนะผม แป๊บหนึ่ง จำไม่ได้ว่าเป็นหลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เดี๋ยวผมต้องหาที่นะแต่พระเก่ามาก อันนี้เป็นบ้านๆจริงๆเลยนะครับพี่ครับนะนี่เป็นบ้านๆเลย เราเอาแบบบ้านๆมาให้ทุกท่านได้ชมเลยฮะ จะได้มีอรรถรสนะจะได้มีอรรถรส ผมจำพิมพ์ไม่ได้นะต้องขออภัยจริงๆนะจำเกจิไม่ได้นะฮะ เขาจะเป็นพระเล็บมือประมาณว่าพระเล็บมือนะ แต่ที่มีด้านบนอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ พระอะไรแต่เป็นเกจิดังนะเป็นเกจิดังเลยนะ ผมจะมองว่าเป็นหลวงปู่บุญนะ หลวงพ่อทบ ดูก่อนนะพี่นะหลวงพ่อทบนี่ดูก่อนต้องบอกก่อนนะ องค์หนึ่งหลายตังนะองค์หนึ่งหลายตังนะวันนี้ผมแบ่งให้นะ พาดูง่ายๆแบบนี้ถ้าแพงผ่านได้เลยนะแพงผ่านได้เลยนะ เอา 1,200 บาทนะเอา 1,200 บาทพุทธกวักนะมี2องค์นะ องค์ที่2นะ 1,200 บาทนะดูเลยนะองค์ที่2 1,200 บาท พุทธกวัก หลวงพ่อทบนะราคานี่เบาๆเลยนะ เดี๋ยวดูห้วยเขนนะ เนี่ยห้วยเขนเอาเบาๆนะ เอาไม่ถึงพันดีกว่านะเอาไม่ถึงพันดีกว่าเอา900เอา900เนี่ยล่ำนะเนื้อโคตรมันเลยนะเอา900 บาทนะ เอาก็900 บาทหน้าหนูนะฮะ เอา900 บาทนะ เอา900 บาทหน้าหนูนะห้วยเขนหน้าหนู เอา900 บาทสำหรับช่วงบ่ายๆวันนี้นะฮะมีองค์นึง นี่ เอา900เหมือนกันนะห้วยเขนมันๆเลยนะ เอา900 บาทถูกมีแพงมีนะฮะ อันนี้เจ้าของบอกผมว่าเป็นหลวงพ่อคงนะแต่ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนเป็นเขานะฮะ อันนี้เป็นเขาแกะนะอันนี้เป็นเขาแกะ เอา600พอนะเอา600เป็นเขาแกะนะเอา600นะเอา600อันนี้เป็นเมกสิทธิ์นะเป็นเมกสิทธิ์ เอา700 บาทแล้วกันพี่นะเอา700 บาท ราคานี้เป็นเจ้าของก็ได้หมดนะ อันนี้เป็นหลวงปู่ ทิมนะ เอา300พอนะเอา300หลวงปู่ทิมนะผมบอกราคาไปแล้วเนาะก็เอาราคามาให้ผมด้วยเนาะกันผมลืมเนาะ อ่ะอันนี้แบ่ง สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะ เอา700นะแพงผ่านเลยนะพี่นะแพงผ่านเลยนะไม่ต้องมัวมาต่อนะ แพงผ่านได้เลยนะ พระธรรมชาติดูง่ายๆแบบนี้นะลายมุ้งขึ้นเต็มองค์เลยนะฮะ องค์ไหนที่ซ้ำๆกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปทีละแบบเนาะ นี่ อันนี้มาพร้อมเลี่ยมใช้งานเลยหลวงพ่อเดิมนะ หน้าตานี่คมชัดติดหมดนะ เนี่ยหน้าตาคมชัดติดหมดเลย องค์นี้เอา 1,000 นะพิมพ์ A นะ เอา 1,000 บาทนะพิมพ์ A นะ เนี่ยอ่ะองค์นี้นะ แบ่งวันนี้เลยนะแบ่งวันนี้เลยนะองค์นี้นะผมบอกเลยว่า หน้าพระเนี่ย อาจจะไม่ได้สวยมากมายสักเท่าไหร่แต่ดูโคตรง่ายเลย เนี่ยถ้าใครดูพระเป็นนะ ผิวนี่เป็นมะละเลยนะพรุนเลยนะพรุนเลยนี่ พรุนเลยนะ องค์นี้นะผมเอา 1,500ขายว่าแพงผ่านได้เลยนะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะพี่นะไม่ต้องเหนื่อยในที่นี้คือไม่ต้องเหนื่อยต่อด้วยนะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ผงกระดูกอะปิดตากระดูกผีนะ ผงกระดูกผีนะพระผงกระดูกผีนะไม่ใช่ปิดตาเขาเรียกพระผงกระดูกผีนะ เอา400 บาทนะเอา400 บาทผงกระดูกผีวัดโพนะเอา400 บาท อันนี้เป็นอะไรอ่ะจันลอยปะจันลอยหลวงปู่โต๊ะปะ จันลอยหลวงปู่โต๊ะนี่เอา300แล้วกันพี่นะเอา300เอาไวๆนะฮะเอาไวๆเดี๋ยวจะได้เจอพระแบบนี้อีกนะ อันนี้เป็นอะไรเป็นเนื้อเงินหรือเป็นอัลปาก้าไม่แน่ใจแต่ผมบอกเลยว่า ราคานี้ไม่ต้องไปหาอันนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นอะไรนะ รุ่นบรรจุหัวใจหลวงปู่ทิมนะ ปี57นะรุ่นบรรจุหัวใจหลวงปู่ทิมปี57เอาเป็นว่าแค่เหรียญลงยาอย่างเงี้ย พี่ซื้อไม่ได้แน่นอนนะผมเอา700นะ พี่ซื้อไม่ได้แน่นอนเหรียญลงยาแบบนี้นะ700เนี่ยซื้อไม่ได้แน่นอนนะ700ซื้อไม่ได้แน่นอนแบบนี้นะเอาเบาๆไปก่อนเลยนะ นี่อันนี้เหรียญเงินนะจุฬาลงกรณ์นะ จุฬาลงกรณ์3 เสียนนะ3 เสียนเอา700 บาทนะเอา700 บาท เอา700 บาทนะ อันนี้เป็น หลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่สดนะหลวงปู่สดมีรูปนะนี่เป็นรูปหลวงปู่สด แล้วอันนี้ก็จะเป็นพระ อะไรนะปากน้ำนะปากน้ำ ปากน้ำเคลือบแลกเกอร์นิดๆนะมีรอยเคลือบแลกเกอร์นิดๆ เอา500พอนะเอา500พอนะราคานี้ผมไม่เคยขายด้วยนะ500นะไม่เคยขายเลย นี่ อันนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะเอา500นะ เอาไวๆพี่นะเอา500ผมแบ่งปันแล้วนะเอา500บาทนะส่งพรุ่งนี้นะ รายการนี้กับเมื่อเช้านี้ส่งพรุ่งนี้นะอันนี้ปิดตาไม่ทราบที่นะเป็นเขา อันนี้เป็นเขาแกะนะเอา300พอนะ เป็นเขาแกะจริงๆนะ เอา300บาท ขายไม่เอาอะไรนะฮะบอกเลย นี่ องค์นี้ซื้อมานี่น่าจะเป็นพันอยู่มั้งเนี่ยนะ เอา700แล้วกันนะองค์นี้นะผมบอกเลยนะใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะ ดูดีๆนะฮะพระดีเยอะนะบอกเลยนะ พระดีเยอะเลยนะอยู่ในช่วงจังหวะเวลานะแล้วโอกาสที่ผมจะได้มาลงนะ เอา700นะ ไม่ทราบที่นะแบบนี้นะเอา700นะ แคปให้ทันนะแคปไม่ทันก็ เขาเรียกอะไร stop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนแล้วก็แคปก็ได้นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะเหรียญนี้เป็นเหรียญอัลปาก้านะเอา300พอนะ300นี่ ถ้าจะให้เก็บเงินปลายทางนี่โอ้โหน่าจะเพิ่มนะ300นะจริงๆนะอันนี้เป็นจันตรงนะเป็นจันตรง ซื้อขายครั้งแรกเนี่ยโอนเงินก่อนนะพี่นะ เหมือนเปิด member ก่อนนะซื้อขายครั้ง2ครั้ง3เนี่ยค่อยว่ากัน อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้เอา800บาทนะเอา800บาท ฮะอ่ะผม มีสมเด็จมาผมบอกเลยว่าผมไม่เคยขายราคานี้แน่นอน จริงๆผมอยากขายแพงนะจริงๆผมอยากขายแพงขายแพงเนี่ยผมขายได้อยู่แล้วพี่นะพี่ดูสมเด็จองค์นี้นะฮะ สุดๆนะสมเด็จองค์นี้สุดๆสุดติ่งเลยนะ ฐานแซมนะฮะ เนื้อหานี่โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ คือสุดจริงอะ นี่สุดจริง ฐานแซมองค์นี้สุดจริงๆนะ เอาวันนี้เลยนะเอาวันนี้เลยนะผมบอกเลยนะดูก่อนนะพี่นะนี่ ไม่เก่าไม่ต้องเอาไปเลยนะแบบนี้นะ ผมเอา800บาทนะเอา800บาทแพงผ่านได้เลยนะครับพี่นะ นี่เส้นได้นะ เส้นได้บางขุนพรหมนี่ โอ้ยเนื้อหานี่อย่างนี้อร่อยเลยนะพระ เส้นได้บางขุนพรหม สวยนะสวยเอา800เหมือนกันนะเอา800เหมือนกัน ราคานี้แบ่งให้นะ อันนี้เป็นหลวงปู่ดิเลกนะที่ไหนไม่ทราบที่นะติดพระเหมามานะ เอา300แล้วกันนะเอา300 ปิดตาไม่ทราบที่นะตะกั่วเก่า เก่าจริงนะเก่าจริงนะเอา400นะเอา400ผมไม่ได้มโนนะพี่นะเก่าจริง นะเอาไปส่องไม่เก่านี่บอกเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแต่เก่ามากนะ และอันนี้นะ อันเนี้ยแท้นะผม น่าจะเป็นพระเปิมอ่ะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่พระเปิม ผมจำหลวงพ่อไม่ได้ครั้งหนึ่งเลยเนี่ยมีคนขอซื้อผมองค์เนี่ย 3,000 บาทพี่ผมไม่ได้ให้บอกให้ใครเชื่อนะแต่เรื่องจริงนะมีคนขอซื้อผม 3,000 บาทผมไม่ได้ขายนะ วันนี้ผมเอา 1,000 บาทนะองค์นี้นะเอา 1,000 บาท ชื่อหลวงพ่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะจริงๆนะแต่ถ้าขายไม่ได้ผมต้องเก็บนะ อันนี้นะ เป็นพิมพ์เล็ก ซุ้มกอพิมพ์เล็กนะ ซุ้มกอพิมพ์เล็กเอา500นะเอา500แร่มะขามทั้งองค์นะพี่นะ เนี่ยแร่มะขามทั้งองค์ธรรมชาติดูง่ายลึก นะเอา500เนี่ยผมบอกไม่มีกำไรนะไม่มีกำไร ขายให้เฉยๆเนี่ย อันนี้เป็นนางพญานะพิมพ์เล็ก เนี่ยรอยกดนะเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดนะ เต็มองค์นะ อย่างเงี้ย เอา500แล้วกันนะเอา500แล้วกันหาไม่ได้หรอกพี่ราคานี้ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะเอา600นะเอา600ราคาทุกองค์วันนี้ผมบอกเลยว่าชื่นใจนะชื่นใจชื่นใจลูกค้านะอาจารย์ฟั่น นี่อาจารย์ฟั่น ใช้งานมาจริงๆนะพระนี่นะพระบ้านจริงๆนะ เนี่ยอาจารย์ฟั่นเนี่ยเอา500พอเนี่ย เอา500พอ ดูไข่แมงดาเนี่ย ขึ้นเต็มองค์นะอันนี้เขาเรียกอะไร ท่ากระดานนะ อาจารย์ฟั่นท่ากันอันนี้ท่ากระดานนะไปเรื่อยแล้วนะ อันนี้ท่ากระดานนะ ท่ากระดานนี่เอา700นะพี่นะเอา700อันนี้ก็เป็นชิ้นเขียว อันนี้ชิ้นเขียว พระผมไม่ทราบที่นะไม่ทราบที่นะเอา600แล้วกันนะองค์นี้นะเอา600แล้วกัน ไม่ทราบที่นะ แต่เก่า อันนี้อะไรตะกัว25พุทธศตวรรษนะตะกัว25พุทธศตวรรษ เอา400พอนะ เอา400พอ นี่ปิดตา เนื้อผงคุกรัก อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะ เอา500 บาทนะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะเอา500 บาท วันนี้ขายเหมือนขายให้เฉยๆฟรีๆเลยพี่ หลวงพ่อไปล่รุ่น2นะ หลวงพ่อไปรุ่น2ก็น่าจะเล่นกันหลายตังค์อยู่นะอันนี้รุ่น2นะ รุ่น2เขาก็เขียนอยู่นะ อันนี้เป็นรุ่น2เอา700นะเอา700นะ นี่อันนี้เป็นอาบาก้า หลวงพ่อเดิมนะเป็นอาบาก้าหลวงพ่อเดิมนะ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะ นี่ 1,000 บาท อันนี้แท้นะ เขาเรียกสมเด็จ100 ปี อันนี้พระแท้จริงนะ สมเด็จ100 ปีเอา1,200นะพี่ เอา 1,200 บาทสมเด็จ100 ปีนะ พระดูง่ายๆนะพระดูง่ายๆ มีกลิ่งนะ ผมได้หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อแดงมา3 องค์ นะหลวงพ่อแดง วันนี้เอาแบบไม่เอาอะไรเลยนะเอา700นะมีบ่าทุกองค์นะ เนี่ยมีบ่าทุกองค์ มีบ่าทุกองค์นะ700 บาทนะ เนี่ยมีบ่าทุกองค์องค์ที่1นะองค์ที่1แคปรูปต้องแคปอย่างนี้นะผมจะได้ดูชัดๆนะองค์ที่1นะ องค์ที่2นะ เนี่ยมีบ่านะมีบ่าหมดนะ มีบ่าทุกองค์ นะมีบ่าทุกองค์องค์ที่2นะ องค์ที่3นะมีบ่านะองค์ที่3องค์ละ700นะหลวงพ่อแดงนะ หมดแล้วหมดเลยนะองค์ละ700นะหลวงพ่อแดง นี่หมดแล้วหมดเลยอ่ะนี่ผมได้พระมานะ อ่ะหลวงปู่เอี่ยม นะหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่หลวงปู่เอี่ยม ผมได้มาหลวงปู่เอี่ยมมันต้องนับก่อนนะต้องนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หลวงปู่เอี่ยมว่าวจุฬาเนี่ยได้มา9แล้วหลวงปู่สุขเนี่ยได้มา2นะเดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของราคากันนะฮะ นี่ บอกเลยฮะหลวงองค์ที่1นะองค์ที่1นะองค์ที่1 องค์ที่หนึ่งนะ พิมพ์ว่าวจุฬานะองค์ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกราคานะว่าเอาองค์ละเท่าไหร่นะ อันนี้ได้มาแบบยกชุดแบบนี้เลยนะองค์ที่สองนะฮะ นี่เนื้อผงคุกลักผมบอกเลยพี่พระสภาพนี้นี่ ดูง่ายทุกองค์นะดูง่ายทุกองค์ อันนี้เป็นพระเซียนใหญ่หลุดมานะแต่ผมขายได้ ในราคาที่แพงกว่านี้ได้นะแต่ผมเอามาแบ่งให้กับทุกท่านนะ อย่างเงี้ยถ้าไหลไปมือสองมือสามนี่ราคาไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ องค์ที่สามนะองค์ที่สาม ก็จะมีซุ้มอยู่อย่างนี้นะ อันนี้เขาจะมีตะเข็บขอบเขาแล้วเขาก็จะมีซุ้มตรงนี้ด้วยนะ องค์ที่สามนะ องค์ที่สี่นะฮะ นี่องค์ที่สี่ องค์ที่สี่นะ อันนี้เป็นองค์ที่ห้านะ พระดูง่ายเลยนะพระดูง่ายเลยนะเนี่ย พระดูง่ายเลยองค์ที่ห้า เมื่อก่อนนี้พิมพ์นี้นะฮะ ขายกันแพงนะฮะ องค์ที่หก เมื่อก่อนพิมพ์นี้ต้องมีหลายตังค์นะพี่นะ ต้องมีหลายพันเลยนะ เนี่ยองค์ที่หกเดี๋ยวมาฟังราคาให้ตกใจกันไปเลยนะ องค์ที่หก องค์ที่เจ็ดนะ แคปพระเนี่ยเอาองค์ที่เท่าไหร่ไหมผมด้วยนะ นี่ องค์ที่เจ็ด นะ องค์ที่แปดนะนี่องค์นี้สวย นี่องค์ที่แปด นี่องค์ที่เก้านะ องค์สุดท้ายแล้วนะ องค์ที่เก้า พระสวยทุกองค์เลยพี่นะตัดสินใจไม่ถูกเหมือนกันนะแบบนี้นะ องค์ที่9นะ อ่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะว่าวจุฬานะว่าวจุฬานี่เอาองค์ละ 1,200 บาทนะเอาองค์ละ 1,200 บาท อันนี้หลวงปู่สุขนะ อันนี้เป็นแจกแม่ครัวนะแล้วก็ จุ่มรักด้วยนะจุ่มรักบางๆนะ นี่ หลวงปู่สุขนี่เอาองค์ละ 1,500 บาท องค์ที่1นะ เอาองค์ละ 1,500 บาท อันนี้องค์ที่2นะ นี่เอาองค์ละ 1,500 บาทผมบอกเลยว่า พระสไตล์นี้แบบนี้เดิมๆแบบนี้ หายากแล้วนะครับพี่นะหายากแล้วราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ผมขี้เกียจเอาไปลงตอนเช้าเฉยๆนะ เอามาลงในช่วงเวลานี้นะทุกคนจะได้ซื้อไปพร้อมๆกันได้เลยนะฮะ หลักๆก็จะมีแบบนี้นะฮะสนใจพระเครื่องนะ 0954560298 นะฮะรายละเอียดก็ตามที่ผมลงไว้เลยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบพระเครื่องในช่วงบ่ายวันนี้นะอยากได้พระเครื่องราคาถูกๆเบาๆเอาไปใช้เอาไปศึกษาก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรได้แล้วฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ